สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้บัวบุษบงจะพาทุกท่านไปใช้ชีวิตแบบ slow life กันค่ะทุกคน เราจะไป slow life ที่เกาะค่ะ ที่นี่คือเกาะเกร็ดค่ะทุกคน บัวบุษบงก็ข้ามเรือจากฝั่งของปากเกร็ดนะคะ ไปยังเกาะเกร็ดค่ะทุกคน เอ่อข้ามจากเอ่อวัด สนามเหนือเนาะแล้วก็ไปยังวัดปรมัยยิกาวาสค่ะ หลังจากนั้นก็เดินไปทางซ้ายมือเนาะหลังจากที่ขึ้นจากท่าเรือแล้วเราก็ไปทางซ้ายมือค่ะ จะมีเส้นทางเดินรอบเกาะนะคะ เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลัดเลาะไปสักพักหนึ่งค่ะ เราก็มาถึงที่พักของเราค่ะ ที่นี่คือบ้านย่าโฮมสเตย์ค่ะทุกคน หลังจากเก็บสัมภาระแล้วนะคะ ก็เดินสำรวจที่พักค่ะ นี่ค่ะที่พักก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่คือที่พักที่บัวบุษบงไปพักนะคะ หันหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเดินชิลนะคะ ในบริเวณของที่พักนะคะทุกคน นั่งดูเรือเนาะที่ แล่นไปแล่นมาผ่านหน้าที่พักของเราค่ะ รอบๆที่พักนะคะก็จะมีที่นั่งให้ แขกที่ไปพักนะคะ ได้นั่งพักผ่อนกันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีศาลาอเนกประสงค์อยู่ริมน้ำเนาะ มีที่ให้เราไปนั่ง ทำกิจกรรมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งพักผ่อนหรือรับประทานอาหารหรือนั่งสังสรรค์กันนะคะทุกคน แล้วก็แต่ละที่พักนะคะก็จะเชื่อมกัน ด้วยสะพานไม้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะมีบึงบัวเล็กๆหน้าห้องพักด้วยนะคะ แล้วก็หน้าที่พักแต่ละห้องนะคะก็จะมี ที่สำหรับนั่งพักผ่อนแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่เขาจะมีห้องครัวส่วนกลางนะคะทุกคน ก็จะมี ที่สำหรับให้เราไปชงกาแฟนะคะ มีแก้วน้ำ มีถ้วย มีจาน มีชาม มีช้อน มีมีดนะคะ มีทุกๆอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร ให้เราได้หยิบยืมด้วยนะคะทุกคน ที่พักนะคะเขาก็จะให้เราเข้าพักได้ประมาณบ่ายสองโมงนะคะทุกคน แล้วก็ต้องออกในวันรุ่งขึ้นประมาณตอนเที่ยงนะคะ ช่วงเวลาที่เราว่างๆเราก็สามารถที่จะเช่าจักรยานปั่นรอบๆเกาะได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าหน้าที่พักนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็มานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ ท่านใดที่อยากจะไปใช้ชีวิตติดเกาะแบบ slow life แบบนี้นะคะ ในเวลา สองวัน หนึ่งคืนนะคะ ที่เกาะเกร็ด ท่านก็สามารถเดินทางกันไปได้เลยค่ะ ที่พักก็เป็นโฮมสเตย์มีหลากหลายให้ท่านเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกาะเกร็ดนะคะทุกคน ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของบัวบุษบง story ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ส่งมอบกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปใช้ชีวิตติดเกาะกันแบบ slow life ไปท่องเที่ยวเชิงนิเวศกัน ไปที่เกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ